สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ จากร้านสมจัน ซาวด์ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาแล้วครับ มาถึงร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดร้านเด้อมื้ออื่นครับอ่าเริ่มจากวันนี้แหละ เดี๋ยววันนี้จะเคลียร์ของนะครับ จะเคลียร์พื้นที่ให้อยู่ในสภาพปกตินะ เพราะว่าหกซะเหลือเกินนะครับ รับข่าวดีตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ นี่เบิ่งรถครับ สั่งของแล้วบ่รับนี่ มันเป็นตาสั่งคือหยังนี่เด้นะครับ ไม่รับผิดชอบนะครับ ค่าส่งไปกลับก็พันห้าแล้วครับพันสี่พันห้านะครับ ค่าส่งไปกลับนะครับ เผลอๆอาจจะมีเยอะกว่านั้นด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาส่งไปก็เจ็ดร้อยกว่าบาทเกือบแปดร้อยนะครับ เวลาส่งไปเนี่ยไม่ใช่ค่าส่งอย่างเดียวนะครับ มันจะเขาจะบวกค่า ซี โอ ดี ด้วย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ เจอแล้วครับ <laughs> เอามันมันแต่ต้นปีครับ ใครดูคลิปนี้แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทั้งตลอดปีนี้และปีถัดๆไปเด้อนะครับผู้ใดรวยแล้วก็ขอให้รวยอีกนะครับ ผู้ใดรวยแล้วก็อย่าลืมสมจัน ซาวด์เด้อนะครับ นี่เปิดร้านตามปกตินะครับนี่ก็เปิดให้คือเก่านะครับ แต่ก็มื้อนี้ก็อาจจะเคลียร์ของนะครับเคลียร์ของให้อยู่ใน สภาวะที่ปกตินะครับ ตู้เสียงกลางฮอลโหลดนะครับสองคูณสองก็มีอ่าสองคูณสองแล้วก็ปากธรรมดาก็มาเนี่ยเป็นปากธรรมดานะครับอันนี้พร้อมดัง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ พร้อมดังเป็นแหลมพอยซอสบ่แม่นแหลมจรวดนะครับ ไม่ใช่แหลมจรวด จะเป็นแหลมพอยซอสซื้อหนึ่งใบได้สลักยึดตัว ซีล็อกอ่าหนึ่งอ่าหนึ่งชุดนะครับ ถ้าซื้อสี่ใบก็ได้ไฟบาร์หรือว่าเฟรมแขวนนะครับ แล้วก็ตู้ บี วี สิบห้า นิ้ว ตัวนี้นะครับที่ใส่ส่งไปแล้วนี่ไม่รับนะครับ มันมันอยู่ที่คนด้วยแหละเนาะอาจจะไปเจอร้านที่ถูกกว่านะครับ ก็เลยติตรงนั้นติตรงนี้ ตัวนี้เป็นงานอาจารย์อิฐนะครับ มาใส่โลโก้ทางร้านนะครับ ย้ำว่าเป็นงานของอาจารย์อิฐนะครับนี่ไม้อัด ยี่สิบ มิล สีระเบิด ไม้อัดแท้นะครับไม่ปาร์ติเกิลนะครับ นี่หูจักใบไอ้ตู้เปล่าก็ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สเปคนี่กับอ่าถ้าสเปคนี้ก็ไม้อัด ยี่สิบ มิลก็ถือว่าก็ก็สเปคดีนะครับ ได้ไม้อัด ก็ถือว่าไม้อัดหนาด้วยนะครับ ลูกยางก็รองพื้นให้นะครับ แล้วก็แถมฟรีสเปคคอนตะแกรงฉีกต่างหากนี่โอ้ยรับแต่ <laughs> มันมาแต่ต้นปีนะครับผมตู้เทอร์โบก็มีนะครับ บี วี ก็ยังอยู่นะครับ อันนี้ตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วใบละเก้าร้อยห้าสิบ บาทนี่อันนี้พร้อมดังใบละ สามพัน นะครับ เป็นดอกโปรพัทไม้อัดแท้ยี่สิบมิลครับ ไม้อัดแท้นะครับ ย้ำว่าเป็นไม้อัดแท้ เป็นงานค่ายอาจารย์อีแต่ทางร้านเรามาใส่โลโก้ร้านเราเองนะครับ มาใส่ตู้พี่โปของเฮ้านี่แหละนะครับผม หน้าทองเอาตัวนี้ สองพันเก้าร้อย บาท รวมส่งฟรีนะครับ สองพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าใส่ในเพิ่นเฮ็ดมาเป็นแบบนี้นะครับ ใส่ในโม่มานะครับ แต่ใช้งานได้ปกตินะครับ ประดิษฐ์หน้าทอง อ่า ประมาณนี้แหละนะครับมื้อนี้วันที่สี่ มกราคม หกเก้า นะครับ เปิดร้านให้บริการคือเก่านะครับผมแล้วก็หลังจากนี้ก็จะพยายามจะเปิดร้านทุกวันนะครับสนจิตสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เบอร์โทรก็หน้าจอนะครับเอาเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ของก่อนนะครับ เพราะว่าทำงานคนเดียวอยู่ที่ร้านเนาะนะครับ จัดไปจัดมากกระเบิดมือแล้วครับพี่น้องวันนี้อ่าขอบคุณทุกท่านนะครับ อ่าใครดูคลิปนี้ก็ขอให้ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยเงินร่ำรวยทองทั้งตลอดปีนี้แล้วก็ปีถัดๆไปเด้อนะครับผม